อ่ะสมมติว่าอ่ะอันนี้โหลดเสร็จแล้วเขาให้ อ่ะพอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บก็ให้เรากด enter โอเคพอกด enter เสร็จ ให้เรามาดูที่โฟลเดอร์เมื่อกี้ นี่มันจะขึ้น detour อ่ะก็เข้าไปในโฟลเดอร์ ทีนี้ให้เรา คลิก Tour Editor ขึ้นมา เดี๋ยวนะอ่ะโอเค นี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้อันนี้ต่อไม่สมบูรณ์นะคะรถหายไปครึ่งคัน ไม่เป็นไร อันนี้เราทดสอบให้ดู ทีนี้ ให้เราคลิกคำว่า add hotspot อ่ามันจะมีลูกศรมาให้ ให้เราลากลูกศรเนี่ย วางไปในทิศทางที่เราจะเดินไปยังจุดต่อไป อ่ะก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน ดัน แล้วก็เลือกภาพ จุดต่อไป อ่ะเลือกภาพนี้ ภาพที่เราต่อไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะคลิกเข้าไป นี่มันก็จะเข้ามาหน้าร้านละ นี่ภาพที่เราต่อเมื่อกี้ โอเคไหมเราก็มาดู โอเค เท้าหายแล้ว อืม เรียบร้อย เรียบร้อยอันนี้ อ่ะ คลิก อีก จุดต่อไปเราจะเข้ามาดูข้างในนี้นะคะ คลิกตรงนี้ อืม ภาพไหน ภาพนี้ คลิก อ่ะ มันก็ยังจะไปยังภาพต่อไป อันนี้คือจุดที่เราเพิ่งเดินมา อืม อ่ะ ภาพนี้ อ่ะ จุดต่อไป แบบนี้ ก็ มาที่ภาพนี้ ภาพสุดท้าย โอเค อย่าลืมว่าถ้ามีทางเข้าก็ต้องทำทางออกนะคะ เดี๋ยวเวลาเดินเราออกไม่ได้ อันนี้ก็เป็นทางออก ทางออกไปที่หน้าเคาน์เตอร์คือนี้ แล้วก็ทางกลับไปที่ตรงตรงที่เรามา ก็คือตรงนี้ คือจุดนี้นี่เอง ชึบ เนี่ยก็ไปละ อ่ะ จุดนี้ก็ต้องทำทางออกเหมือนกัน ทางออกไปตรงหน้าเคาน์เตอร์นะคะ โอเค ที่สำคัญก็คือจากหน้าเคาน์เตอร์อย่าลืมทำทางออกไปที่ประตูด้วย อันนี้จะลืมบอก ทางออก ประตู ต่อไป โอเค ออกเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะคะ การใช้ ทีนี้พอ add อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราคลิก save tour dot xml ตรงนี้ อืม ก็จะมีขึ้นมา ทีนี้เวลาเราเซฟเนี่ย เราต้องดูโฟลเดอร์ดีๆ คือไปที่ เมื่อกี้ร้านมาริสาคลินิก ก็หา อยู่ไหนเนาะ อ่าเจอแล้ว ก็เข้าไปที่ V Tour อ่าให้เราเซฟทับทัวร์ตัวนี้ค่ะ กดเซฟ อ่าเขาก็จะถามว่า เอออันนี้จะเซฟทับไหมก็ yes อือฮึ อ่ะ ตัวนี้ให้เราปิดไปเลยก็ได้ แล้วเราลองเปิดใหม่ที่ คลิกตรงทัวร์ธรรมดา ดูสิ อ่า พอคลิกปุ๊บ นี่ก็จะมีลูกศร แล้วก็เอาคลิกเข้าไป อือฮึ อ่า มีลูกศรเรียบร้อยแล้ว คลิกได้ อ่า ขั้นต่อไปเราก็จะมาทำ เอ่อ เขาเรียกว่าทำป้ายโลโก้ โดยเราจะใช้ อ่า เข้ามาโค้ด เข้ามาที่โฟลเดอร์นะคะ แล้วก็คลิกเนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไฟล์ทัวร์ คลิกขึ้นมา อืม มันจะเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยคือ แต่ละภาพ ก็ให้เราเปลี่ยนชื่อก็ได้ ชื่อตรงเนี้ยมันจะไปขึ้นอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ย อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนแต่ละโซน อันนี้ก็เอาไซส์ข้างนอก นี่อะไรโซนหนึ่งอะไรก็ว่าไป โซนเลยก็ก็เขียนไป นี่ก็โซนหนึ่ง อันนี้โซนสอง อันนี้โซนสาม โอเคหมดแล้ว ส่วนตัวเนี้ยที่มันขึ้นว่า hotspot ก็คือลูกศรเมื่อกี้ที่เราแอดไปนั่นเอง ก็จะบอกว่าเชื่อมที่ตรงไหนอยู่ อยู่ตำแหน่งไหนของภาพ นี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจ โอเค ทีนี้เราจะมาดูการทำโลโก้นะคะ เนี่ย มันจะเป็นตรงเนี้ย อ่า ตรงคำว่า layer เนี่ย อ่า ให้เราลบออกไป ทีนี้เราจะใส่อะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ขั้นแรกเราจะทำโลโก้ เราก็ต้องมีภาพโลโก้ก่อน อ่า เดี๋ยวเข้าไปสมมติว่า อ่า สมมติว่าเรามีภาพโลโก้ copy มา เอามาใส่เอามาใส่ในตรงนี้ค่ะ มีตัว ก็วาง โลโก้ตรงนี้ก็คือ โลโก้สองนะคะ ชื่อโลโก้สองเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลม ตัวนี้เราจะเอาไปไว้ที่พื้นตำแหน่งที่เรายืน ซึ่งมันจะหมุนตามทิศที่เราที่เราหันนะคะ ซึ่งตัวนี้จะทำในโค้ด เอ็กซ์ เอ็ม แอล ส่วนตัวนี้ ภาพที่ชื่อว่า พี สี่ เนี่ยจะเป็น โลโก้ที่อยู่มุมล่างขวาของเรา เดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวทำให้ดู อ่ะเอาส่วนที่เป็นโลโก้ของก่อนนะคะ โค้ดส่วนที่ทำตรงนี้คือ ตรงนี้ตรงปลั๊กอิน เนี่ยค่ะ อืม อันนี้ก็ พิมพ์ตามก็ได้ name ก็ใส่อะไรก็ได้นะคะ ส่วน ส่วนที่มันจะเรียกภาพมาแสดงคือ ยู อาร์ แอล เท่ากับ ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อภาพ อย่างเมื่อกี้ภาพ พี สี่ ก็คือ เราจะตั้งให้มันอยู่มุมขวาล่าง แล้วก็พิมพ์ พี สี่ ดอท พี เอ็น จี ก็คือชื่อภาพต้องมี dot ด้วยนะคะ พอพิมพ์เข้าไปแล้ว เออ ตรงนี้ อันนี้ก็สามารถพิมพ์พิมพ์ตามเลยก็ได้นะ อันนี้ ก็ก็ stop แล้วก็พิมพ์ตาม อืม ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น ใส่โลโก้ที่พื้นให้มันหมุนตามทิศทางที่เราไป ก็คือโค้ดส่วนนี้ ซึ่ง ซึ่งชื่อโลโก้สองอ่ะ มันจะมาใส่อยู่ใน ยู อาร์ แอล ของตรง แท็ก hotspot ตรงนี้ค่ะ ทีนี้ก็ใส่โลโก้สอง ดอท พี เอ็น จี เข้าไป อือฮึ อันนี้ก็คือการปรับขนาดของภาพ เช่นถ้าเราอยากให้ภาพเล็กลงเนี่ย เราก็ปรับเป็น ศูนย์จุด หนึ่ง ศูนย์จุดสอง อะไรเงี้ย ภาพก็จะเล็กลง แต่ถ้าอยากให้ใหญ่ขึ้นก็ปรับตัวเลขให้มันสูงขึ้น อือฮึ อันนี้ก็พิมพ์ตามเลยนะคะ ทีนี้ส่วนที่ อ่ะ เราเรามีส่วนนี้ ส่วนนี้มันยังทำให้ภาพไม่ได้หมุนตามตัวที่ไม่ได้หมุนตามทิศที่เรายืน ทีเนี้ยให้เราใส่ตัวนี้เข้าไป auto rotate ตัวนี้มันจะทำให้ภาพโลโก้หมุนตามทิศที่เรา หมุนอ่ะ อืม ใส่ตัวนี้นะ โอเค อันนี้ก็คือ อ่ะ เราจะใส่ ใส่ อันนี้ก่อน อ่ะ เริ่มเริ่มจากบรรทัดนี้ copy ไป ทีนี้ วางชื่อ ชื่อ พี สี่ อ่ะเราลองเราก็กด save ก็มาที่ตรงนี้อ่ะกด enter มันจะมาไหน นี่เห็นไหมดูมุมล่างขวาเนี่ย มันก็จะมี โลโก้ขึ้นมาละโอเคตรงนี้ก็คือโค้ดของบรรทัดนี้ ต่อไปโค้ดของ โลโก้หมุนๆใช่ไหมอ่ะเอาตรงนี้มาก่อน แล้วก็กด save ดูซิว่าเป็นยังไง แล้วก็กด enter อ่าเห็นแล้วอ่ามันหมุน ตามทิศที่เราไปด้วยโอเค แปลว่า ใช้ได้ อือฮึ ต่อมา เราจะทำให้ มันหมุนเองอัตโนมัติคือเขาเรียกว่า auto rotate ก็คือโค้ดส่วนนี้นั่นเองคือมันจะหมุนเองอะ เนี่ยมันจะมีการตั้งความเร็วได้ว่าเราจะให้มันหมุนความเร็วเท่าไหร่ อือตั้งว่าเอ่อถ้าเมาส์ถ้าเมาส์ไม่เคลื่อนเป็นเวลานานเท่าไหร่มันจะหมุนเราก็ตั้งได้ อ่ะพี่กดออกไปออกมา ใส่ตรงข้างล่าง โอเคแล้วก็กด save กด run อ่ะลองดูนะมันจะหมุนเองไหม อ่ามันเห็นไหมมันเริ่มหมุนเองแล้ว อันนี้ก็คือเป็น auto rotate นะคะ ข้างล่างก็ อ่าเป็นโลโก้ เนี่ยเราเดินไปจุดต่อไป ก็ยังคงมีข้างล่างอยู่มีทุกภาพ โอเคนะ ประมาณนี้ทีเนี้ยการที่เราจะ เราจะต้องทำให้มันเหมือนกับเราไปยืนอยู่ตรงนั้นเราเดินไปตรงหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดทิศทางของมัน อย่างตัวเนี้ยมันหันมาทางนี้มันไม่สวยโอเค อยากให้มันหันมาทางนี้เราสามารถปรับทิศทางได้ ก็เข้าไป เข้าไปที่ทัวร์นะคะ อย่าง ทิศทางที่เราจะปรับเนี่ยเราจะมาปรับตรงที่ tag view จะเห็นว่า h look at กับ v look at ตัวนี้ h look look at ก็คือ ปรับในแนวนอนนะคะแนวนอนส่วน v look at ก็คือปรับในแนวตั้ง แนวตั้งหมายถึงแบบขึ้นกี่องศาลงกี่องศาเงี้ยแนวมุมมองเรา ทีนี้อ่ะเราจะมาลองสุ่มตัวเลขดู เอาเป็นอะไรดีอ่ะห้าสิบ อันนี้เป็น สิบแล้วกัน ลองเซฟดูว่ารูปมันจะไปในทิศทางไหน รูปแรกนะอ้าว จากตอนแรกมันอยู่ทางนี้ใช่ไหมแปลว่าถ้าเป็นห้าสิบมันจะหมุนมาทางนี้ แล้วเราจะต้องเราลองกะดูว่ามันจะต้องเป็นเท่าไหร่มันถึงจะหมุนมา อยู่ที่ทิศทางนี้ พี่ก็กะไว้แล้วคือร้อยแปดสิบห้าอันนี้เป็นลบห้า ร้อยแปดสิบห้า ลบห้า save ชึบเห็นไหมมันก็จะมาโผล่โผล่ตรงหน้าร้านเลย อืม แล้วลองเดินเข้าไปดูอ่ะตรงเนี้ยจริงๆคือเปิดประตูเข้ามาสิ่งที่เห็นคือด้านนี้ใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็ก็กะไว้แล้ว อันนี้คือรูปรูปที่สองนะ อ่ะเราต้อง ดูชื่อรูปก็ได้ชื่อรูปอะไร เอ่อสามศูนย์เก้าสอง สามศูนย์เก้าสอง โซนหนึ่งปรับเป็นห้านะเซฟ เราดูกันว่ามันจะเป็นให้ไหม ดูเข้าไป อืม อ๋อนี่โซนสาม แปลว่าเขียนโซนผิดโอเคไปแก้ นี่เป็นโซนหนึ่ง สามหนึ่งศูนย์เจ็ด ร้อยเก้าสิบห้า ที่เอ่อก็จะปรับเป็นร้อยเก้าสิบห้า เซฟ ดูซิมันจะมันจะหมุนด้านให้ไหม ตรงไป โอเคนี่ได้แล้วก็จะได้ด้านแต่ละด้านมาด้านที่เราเดิน ต่อไปด้านนี้ใช่ไหม คลิกเข้าไป อืมมันก็ตรงตามความต้องการนะเพราะว่าเราเดินมาจากด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องเห็นมุมนี้ก่อนแต่ว่าโอเคแล้วไปมุมนี้ อ้าวไปมุมนี้มันก็ต้องเห็นตรงนี้สิถูกไหม อันนี้อยู่ที่โซนสอง โซนสอง สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ พอยเอ่อสองหนึ่งศูนย์นะอันนี้คือ กะกะไว้ล่วงหน้าแล้ว เพื่อความเร็ว แต่ว่าถ้าเป็นรูปอื่นก็ต้องเอ่อลองกะดูเองนะ เซฟ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะการทำพาโนรามา ขอบคุณค่ะ